สวัสดีครับเพื่อนๆที่สนใจการเลี้ยงหมูป่านะครับ วันนี้เราพามาดู ลูกหมูป่าอายุประมาณสามเดือนนะครับ อันนี้เป็นลูกที่ล็อตสุดท้ายนะครับเหลือห้าหกตัวนะครับ แต่ล็อตนี้เป็นแม่ป่าเอเป็นลูกผ่าครับพ่อเป็นแม่ป่าไอพ่อเป็นหมูป่า ลูกเป็นแหน่ ผ่าเหมยซานนะครับ มานะครับ แม่มันจะเป็นผ่ามา แต่พ่อเป็นหมูป่าอยู่นะครับ นี่ครับได้สามเดือน สี่ ในนี้จะมีสี่ตัวเมียนะครับ ผมว่าถ้า ไม่มีคนมาเอาก็จะ เก็บไว้เป็นแม่พันธุ์นะครับ เพราะว่ามันให้ลูกดกดีนะครับ แม่มันให้ลูกทีละเก้าตัวสิบตัวนะครับ ถ้าเราเลี้ยงหมูป่า เลยนะครับ หรือหมูป่าเลือดสูงเลือดร้อยเนี่ยมันจะให้ลูกน้อยนะครับ ทางฟาร์มเราเน้นนะครับ จำหน่ายลูกนะครับ ก็จะได้พัฒนาสายพันธุ์มาอีกอย่างหนึ่งให้สำหรับ ไว้สำหรับเกษตรกรมีทางเลือกนะครับว่า อยากได้ลูกหมูป่าเลือดสูงนะครับ แต่มันให้เลือดให้ให้ลูกน้อยนะครับ หรืออยากได้ลูกหมูป่า ลูกผ่านะครับกึ่งหมูป่าเนี่ย ก็จะแม่พันธุ์แล้วก็ได้เลือดได้ลูกเยอะนะครับ ในการคลอดออกแต่ละทีนะครับ เก้าตัวสิบตัวหรือสิบกว่าตัวขึ้นนะครับ มันก็จะทำให้ความคุ้มทุนนะครับ แล้วแต่คนที่จะเลือกเลี้ยงนะครับ จะเลี้ยง หมูป่าเลือดสูง หรือจะเลี้ยงลูกผ่าครับเพื่อเอาปริมาณลูกนะครับ มันก็มีทางเลือกหลากหลาย หรือจะไป บริโภคก็อีกส่วนหนึ่งก็ได้ครับได้หมดส่วนมากก็ไปบริโภคนะครับเลี้ยงเอาไปนำ คนเกษตรกรที่มาซื้อกับผมก็ส่วนมากก็จะเป็นเอาไป บริโภคครับ เลี้ยงก็จะเป็นส่วนน้อยครับ อันนี้ก็จะ ไว้รอดูอีกตัวไป หรือก็จะเลี้ยงไว้ขายช่วง ตัวที่มันโตนะครับ จะเป็นยี่สิบสามสิบโลขึ้นนะครับ ก็ขึ้นแต่ช่าง ตกลงราคาสำหรับผู้มาซื้อนะครับ ไปทำกินหรืออะไรก็ประมาณนี้ครับ ถ้าเราจะเลี้ยงอันนี้ก็ประมาณสิบกิโลแล้วนะครับ ถ้าผมขายสองตัวใหญ่ผมก็ขายพันห้าครับ ตัวละพันห้า ครับ แต่มันก็โตขึ้นเรื่อยๆทุกวันนะครับหมู เราก็อาจจะเลี้ยง ในช่วงที่มันหนักสี่สิบห้าสิบโลก็ได้ หรือคนที่สนใจอยากเอาไปทำแม่พันธุ์ก็ได้นะครับ นี่แหละครับประมาณนี้อาหารการกินก็จะเป็นอาหารบ้างนะครับผักต้มบ้างนะครับ แล้วก็จะมีมะม่วงที่อยู่ในสวนนะครับพร้อมกิน นะครับ นี่ ก็ เรื่องการทนทานต่อโรคก็ถือว่าเป็นคุณสมบัติหนึ่งนะครับ ที่เขาได้มาจากทาง พ่อหมูป่านะครับ เรื่องคุณสมบัติทาง ลูกดกก็ได้มาจากแม่ผ่าเหมยซานนะครับมา ขององค์ประกอบนะครับ เรื่องทุนทานผมไม่ได้ ช่วงปีที่แล้วที่มีโรคอหิวาหมูหรือ เอ เอฟ เนี่ยฟาร์มผมไม่ได้ประสบปัญหานะครับ ยังมีลูกหมูจำหน่ายแล้วก็ไม่มีตัวไหนเสียชีวิตนะครับตายจากโรคนะครับ ก็ทนแดดทนฝนนะครับสภาพอากาศนะครับไม่ไม่จุกจิกเรื่องการดูแลรักษาไม่ได้ฉีดยาไม่ได้ ให้ยาเร่งแดงหรือไม่มีอะไรตามธรรมชาตินะครับ ก็จะมีบ้างที่ให้หัวหารนะครับหมูน้อยหมูเล็กนะครับ เบอร์สองสี่ศูนย์ของเซนตาโกนะครับให้มันกินเพื่อเร่งกระตุ้นการเจริญเติบโตแล้วก็อาหารต้มแล้วก็ ผักผลไม้ที่ที่มีในครัวเรือนเรานะครับก็จะประมาณนี้แค่นั้นครับ นี่หมูผม ในส่วนของ การเตรียม คอกก็ง่ายๆครับคอกกั้นนี่ผมก็กันไว้สองของคอก ขอไปแต่น้ำไม่ท่วมเข้ามาแค่นั้นครับ แล้วก็มีน้ำ ใส่ภาชนะทำกิน ให้ลงเล่นนะครับนี่แค่นั้นครับ เขาก็จะทนต่อโรคนะครับทนต่อ อะไรล่ะอากาศนะครับก็จะนอนแช่โคลนนะครับ มันไม่มีอะไรซับซ้อนมากนะครับ ฟาร์มเราก็ไม่ได้ทำสวยหรูอะไรเลย ต่อไปก็จะกั้นรั้วรอบบ้านนะครับรอบที่เราประมาณสองไร่นะครับให้หมูอยู่ แบบเลี้ยงปล่อยธรรมชาติเลยอันนี้ก็กึ่งธรรมชาติอยู่ครับก็มีคอกกว้างให้มันวิ่งเล่นอยู่ มีโคลนนะครับมีที่หลบฝนหลบแดดให้มันอยู่ นะครับ ก็ ช่วงนี้ก็ยังมีเหลือสี่ตัวครับ เหลือสามตัวสี่ตัวที่รอ จำหน่ายนะครับถ้าไม่มีคนมาผมก็จะเลี้ยงไว้จนโตหรือก็ไม่งั้นก็ทำแม่พันธุ์ไปเรื่อยๆครับขยายไปเรื่อยๆนะครับ นี่ครับเลี้ยงง่ายๆนะครับ ทนต่อแดดทนต่อฝนนะครับ ถ้าสนใจ ลูกหมูหรือ เกษตรกรที่สนใจลูกหมู หรือ พ่อค้าคนกลางที่สนใจลูกลูกหมูนะครับเพื่อเอาไปขายต่อก็ทางผมมีจำหน่ายตลอดทั้งปีอยู่แล้วครับ สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับ หรือเข้ามาดูที่ฟาร์มก่อนก็ได้ว่าลูกหมูแข็งแรงดีไหมนะครับมีโรคอะไรไหมแต่ส่วนมากที่ผมมาไม่มีตายครับ ที่มาจากฟาร์มผม นี่นะครับ ก็สามารถจะมาติดต่อเยี่ยมชมได้ครับฟาร์มอยู่อำเภอน้ำยืนครับ จังหวัดอุบลหลังโรงพยาบาลหลังโรงพยาบาลน้ำยืนนะครับผม อ่า ฟาร์มหมูป่าเบิร์ดสามัญชนก็ขอจบคลิปเพียงสั้นนะครับมาเล่าสู่กันฟังว่าลักษณะหมู นะครับ ก็ขอกด ขอขอฝากกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ